Back from the dead.
โอเคและสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทดลองปืนใหม่นะฮะปืนใหม่สำหรับผมนะเดี๋ยวก็มีคนบอกว่า พี่ปืนมันมาตั้งนานผมก็รู้นะครับผมไม่ได้โง่นะครับผมปืนก็มาตั้งนานแล้วแหละนะแต่ว่าผมเป็นปืนใหม่สำหรับผมไงผมเพิ่งได้เล่นนะ แล้วไงล่ะฮะ ไอ้เพิ่งได้เล่นก็บอกว่าปืนใหม่เป็นของตัวเองนี่ครับผม นะครับผมเนาะ ใครว่ายังไงเราไม่สนนะฮะ ไป มาแล้วคนเดิมเนี่ยไป เอาใหม่เพื่อน เมื่อกี้นี่หลุดนะครับผมก็เลยต้องเข้ามาใหม่นะฮะโอเค งั้นเรามาลุยกันเลยนะครับผม พร้อมที่จะไปโชว์กากอะไรยัง เอาไป ครับเอาน้ำมันมาละ เก็บเรียบร้อยครับผม โอเค เก็บไปหนึ่งครับผม หรือเขาอ่อนให้เราหรือเปล่าเว้ย นี่ระเบิดไปกินครับผม นี่กระโดดไม่ติด หลังเพื่อนหลัง เอามีกลับมาเลย เอาตาย อะไรของนายเนี่ย อะไรของนายโธ่ ไม่มาเลย สงสัยมาฝั่งนี้ อะไร อะไร อะไรล่ะ โอ้โหจะเอามีดเลยเหรอจะเอามีดเลยเหรอ นายจะเอามีดมาฟันเราเลยเหรอเพื่อน นะอย่าบอกนะว่าไปฝั่งนู้นอะไรของนายวะเฮ้ยเรามาฝั่งนี้ก็ไปฝั่งนู้นมันสลับกันสลับมาเนี่ย ไม่มีเนี่ยนั่นไง ยืนนิ่งเลยยืนนิ่งเลย โอ้อะไรวะ มันอะไรของนายเนี่ย เรามารีวิวปืนเว้ย เล่นสไนเหรอเพื่อนข้าไม่เล่นสไนเว้ย โถ่เสียใจด้วยเพื่อน เราไม่เล่นสไนว่ะเราไม่ได้มาแบบรีวิวสไนนะเพื่อนนะ เอาตายแล้วครับผมจบเกมไปซะ โอเคนะก็จบไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับผม ก็ต่อกันใน part ที่2ของเราเลยนะฮะ ก็ผมจะไล่คนนี้ออกไปก็แล้วกันนะ เพราะว่าเขาอาจจะมาเล่นสไนนะแต่ผมไม่ได้เล่นสไนนะผมบอกเลย เล่นสไนผมเล่นไม่ค่อยปิดเก่งสักเท่าไหร่นะ ถ้าไม่ได้3,000อย่างนี้ค่อยโอเคนะครับผม มาแล้วผม เดี๋ยวจัดให้นะเล่นก็เล่นเลย ก็เล่นอยู่แล้วล่ะไม่เข้ามาเล่นจะมาทำอะไรล่ะกูพูดแตกไปเนาะ มาดิ ชึบ ไม่มาสงสัยมาฝั่งโน้นอีกแน่นอน โอ้โหคนนี้สุดยอดเลย แม่งกูยิงไม่โดนเลยแต่ โดนครับผมโดน ผี90มังกรล่ะ ผี90มังกรเจอกับ AK ผี90มังกรเจอกับ AK เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะครับผมเป็นไงล่ะ ระเบิดโอ้โหเลือดหมกเลยไหม โดนเหมือนกันครับผมโดนเหมือนกัน จ่อไป1 เมตร2 เมตร 2 เมตร2 เมตร เรียบร้อยครับผมเป็นไงนะ เถอะ มาดิมาดิมาดิเป็นไงล่ะพวก เถอะ สุดยอดนะครับผม เรียบร้อยเป็นไงล่ะเพื่อน เถอะ สุดยอดครับผม AK ตัวนี้ถือว่าโอเคใช้ได้ดีกว่าปืนที่เคยเล่นมาเลย มาดิมาดิมาดิโอ้โหแตกแล้วเมียช็อตเป็นไงล่ะเพื่อน เสียใจด้วยนะปืนพี่มันแรงอะทำไงได้ โธ่ ก็มีคนขอมานะว่าอยากให้เล่นนะไอ้ไม่ขอมาผมก็เล่นเหมือนเดิมเพราะผมก็อยากเล่นมานานแล้วล่ะ นะฮะ ขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนก็แตกไปสิเว้ยเรียบร้อยเป็นไงล่ะขึ้นไปทำไมล่ะขึ้นไปทำไม โธ่ นะครับผมก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่าถือว่าปืนมันโคตรแรงอ่ะ ปืนมันโคตรแรงอ่ะเอาออกไป สมาชิกของเราเนี่ยสงสัยคนที่เป็นเพื่อนผมนั่นเลยเนาะ โอเคนะฮะก็รอ ไปหาคนอีกหนึ่ง ไหนมาหรือเปล่า ยังไม่มีใครมานะฮะ โอเคนะฮะยังไม่มีใครมานะฮะโอ้ปืนนี้ก็แรงนะฮะแรงแรง ผมยอมรับเลยว่าผมมันแรงจริงๆนะ จริงๆไม่ได้โม้นะผม โอ้โหเวลเยอะเลย110มาครับผม ใส่เวล110เว้ยเป็นไงวะไม่เคยลองฮะไม่เคยลอง ลองสักหนึ่งครั้งก็ไม่เสียหายไอ้เขากีฬาเขายังไม่เกิดไงเขารอเราเกิดก่อนไง เราค่อยมาเกลียนนะ เอามาเลยครับผม อุ้ยแตกโอ้โห โอ้โหมันโคตรเกินไปแล้วมั้งเพื่อน เกินไปเลยมั้งเพื่อนเอาดิเอาดิเอาดิ แก้แค้นคืนได้แล้วครับผม ไปก่อนนะเว้ย เรียบร้อย2-1แล้วครับผมงานนี้ 2-1ครับผมได้วะ เรียบร้อยครับ 3-1 ไปแล้วครับผม สุดยอดครับผม มาแล้ว โอ้ยไม่จบไม่จบเฮ้ยตายตายตาย ได้กินเฉยครับ 4-1 ครับผม ไอ้เหี้ย 4-1 ครับผม 4-1 แล้วเย็ดเป็ด มาบุกเลยเหรอเพื่อนบุกเลยเหรอ บุกเลยเหรอเพื่อน บุกเลยเหรอเพื่อน 5-1 แล้วนะครับผม ตาสุดท้าย ท้ายแล้วนะฮะ สุดท้ายแล้วเขาไปไหนเนี่ยเขาไม่มาเลยเว้ย อ้าว ตาสุดท้ายไม่มาเล่นเลย สงสัยยอมนะฮะ ยอมก็ตายไปซะ โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม วันนี้ผมก็คงไม่บ่ายแค่นี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากนะผม โอเคนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันนะครับผมก็โอเคนะฮะก็บ๊ายบายนะบ๊ายบาย